สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมถึง 20 มกราคมค่ะ ช่อง Jetaime Tarot แบ่งวันที่ตามแบบตะวันตกนะคะ จะไม่เหมือนกับของไทยนะ ทีนี้ย้ำเหมือนเดิมทุกคลิปเลยค่ะว่าอยากรู้ดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้ แต่คลิปแบบนี้เป็น general reading จะให้ตรงกับชาวมังกรทุกคนเป็นไปไม่ได้ ดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าตรงมาก ตรงน้อยไม่ใช่ชีวิตของเราเลย หรือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาสลับกันเป็น vice versa เกิดขึ้นได้นะคะ ก็รับชมไว้เพื่อเป็น guideline เป็นความบันเทิงเนาะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวมนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอดูหน่อยว่าความรักของชาวมังกรในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ Eight of Wands หนึ่งไม้ อ๋อ มีการเริ่มต้นใหม่ Temperance นะคะ เด็กถือดาบ โอเค มันมีการวนกลับมาของคนเก่าๆอีกแล้วอะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงรายปักที่ออกมาแล้วดูวนเวียนกับคนรักเก่าหลายๆราศีเลย รวมทั้งชาวราศีมังกรด้วย นะคะ แอนมองว่ามันจะมีการได้วนกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีการได้ กลับมาขอโอกาส หรือว่าอาจจะลองศึกษากันดู หรือกลับมาลองเริ่มต้นใหม่ด้วยกันดู เพราะว่ายังตัดกันไม่ขาด หรือว่ามันยังมีความผูกพันอยู่ในนี้อะนะคะ แต่ว่าอีกคนนึงดูกล้าๆกลัวๆนะ อีกคนนึงก็อยากกลับมาเพราะว่าตัดไม่ได้ แต่อีกคนดูกล้าๆกลัวๆดูแบบดูฝังใจกับอดีตหรือบางอย่างที่เขาเคยทำอะค่ะ แต่ว่าก็ น่าจะยังพอไปด้วยกันได้อยู่ ทีนี้เดี๋ยวเราขอดูหน่อยสิ คนที่ชาวมังกรดิวอยู่ด้วยอะค่ะ เขาเป็นใครคะ เขาเป็นใคร เขาเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย10 ดาบ จริง เคยเป็นคนที่แบบมีประเด็นกันแหละ เคยเป็นคนที่แบบ เคยเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันพัฒนาไม่ได้ หรือมันไปต่อไม่ได้ หยุดเถอะ ให้อิสระต่อกันเถอะ เขาเป็นคนที่ ยังเป็นตัวของตัวเองมากๆอะค่ะ สี่ดาบอยู่กับ The Fool ตรงนี้คือยังคงมีความเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเอง ยึดถือความคิดของตัวเอง ถ้าฉันคิดแบบนี้ มันจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็จะทำแบบนี้ จะไม่ปรับไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อใครอ่ะ เป็นคนที่ดื้ออยู่เหมือนกันนะ แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าความคิดเราอ่ะอยู่เหนือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา หรือถูกกว่าตลอดเวลา หรือเขาอ่ะอยู่เหนือคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ทีนี้เนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ยึดติดกับอะไรบางอย่าง อย่างเช่น อย่างที่บอกความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือความมั่นใจในตัวเอง บางคนอาจจะยังรักอิสระ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครอะนะคะ แล้วเขากลับมาทำไม ขอดูหน่อย แล้วเขากลับมาทำไม แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคะกับความสัมพันธ์เนี่ย Death จะรื้อฟื้นทำไม Tower Judgment Chariot มีเกณฑ์ว่าเขาอยากจะกลับมารื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆกับเรา เพราะว่าความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนนึง หรือชีวิตที่เขาไปเริ่มต้นใหม่อะค่ะ อาจจะไม่มีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องก็ได้นะ อาจจะต่างฝ่ายต่างถอยออกไป แต่ทีนี้เนี่ย ชีวิตของเขาหลังจากที่ไม่มีเราแล้ว มันอาจจะไม่ดีนัก หรือถ้าไปมีคนอื่น ความสัมพันธ์มันก็ไม่ work อะมันก็จบกันนะคะ ทีนี้นึกหวนเสียดายเราขึ้นมา เขาก็เลยอยากจะกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัดสินใจละกลับมาดีกว่า ไม่น่าจะมีใครรักเราได้เท่านี้ดีกับเราได้เท่านี้หรือเข้ากับเราได้เท่านี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ อยากจะกลับมาหาคนคนนี้และอาจจะเป็นการกลับมาแบบปุ๊บปั๊บด้วยนะ แบบที่คุณเองไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีเขาติดต่อกลับมาอยู่ดีเขา message กลับมาหรืออยู่ดีเขาทักทายกลับมาคือ คุณไม่ทันคิดว่าเขาจะกลับมา ทีนี้ขอดูหน่อยแล้วความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนคนนี้ล่ะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนคนนี้เป็นยังไงบ้างคะชาวมังกร The Moon 6 ดาบ อ๋อขออภัยค่ะ6ไม้ The Moon 6 ไม้ 7 ดาบ อัศวินถ้วยและ Queen ดาบ คุณค่อนข้างจะคิดมาก ค่อนข้างจะซีเรียส ค่อนข้างที่จะไม่ happy เท่าไหร่นะกับการกลับมาของเขา เพราะว่า คุณกลัวว่าถ้าเขามาเดี๋ยวเขาไปอีกเหมือนคุณรู้นิสัยของคนคนนี้ดีนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเป็นคนยังติดแบบรักสนุกอยู่หรือเปล่า หรือว่ายังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขากลับมาถึงปุ๊บแทนที่คุณจะดีใจอ่ะ คุณเครียดเลย กลับมารอบนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อ มันจะไหวไหมนะคะ ค่อนข้างที่จะมีกำแพงในใจของคุณเองพอสมควร เพราะว่าคุณไม่อยากจะต้องมาแบกรับปัญหาต่างๆ เหมือนในอดีตที่คุณเคยเจอนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณ move on ไปจากตรงนี้ได้แล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเอาชนะ อะไรก็ตามที่คุณเคยเผชิญมาในอดีตเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณเลยรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะกลับไปเจ็บอีกอะนะคะ ทีนี้ขอดูคำแนะนำหน่อยสิ โอเค ณ เวลานี้นะคะ ถ้าความรู้สึกของเรามันกำลังสับสน ถ้าความรู้สึกของเรามันกำลังสับสน หรืออารมณ์ของเราเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวอยากกลับไป เดี๋ยวไม่อยากกลับ เดี๋ยวนอนนี่นั่น พอคนคนนี้ก้าวเข้ามาในชีวิต ดูมันวุ่นวายหมดเลย เขาบอกว่า ทำใจให้สบายค่ะ ใช้เวลาไปกับ การพักเบรกนิดนึง ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็คิดอะไรทบทวนอะไรอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วลอง ถามตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าเป้าหมายของคุณนะคะ ก่อนหน้าที่คนคนนี้จะเข้ามาคืออะไร เป้าหมายของเราก่อนที่เขาจะกลับมาหลังจากที่เลิกลากันไป หลังจากที่คุณตั้งตัวติดหรืออะไรก็แล้วแต่ยืนกลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาทำใจได้อีกครั้งหนึ่ง เป้าหมายของคุณณเวลานั้นน่ะก่อนที่คนคนนี้จะติดต่อเข้ามาคืออะไร นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยึดเป้าหมายนั้นเอาไว้ค่ะ ไม่อย่าไปไขว้เขว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเดินจากตรงนั้นมาไกลมากแล้ว อย่าไขว้เขวนะคะ ยึดเป้าหมายของเราเอาไว้ให้มั่น นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะ ทีนี้อย่าลืมว่านี่คือดวงแบบ general พลังงานรวมนะคะ ชาวมังกร เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ